เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า 5 ปี การันตีด้วย Page Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า 50,000 คน รับเติมเกม ROX และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ Line @powerpay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2:30 ของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม ในคลิปนี้เราจะมาดูกัน 3 อย่างนะครับ ก็คือ 1 นะครับ การอัพแต้มสกิลนะครับ 2 การเซตสกิลกำหนดเองนะครับ แล้วก็ 3 การใช้สกิลในสถานการณ์ต่างๆนะครับ โดยที่ผมจะจำแนกออกมานะครับ เป็นสกิลให้เลยนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ตัวอย่างนะครับ ให้ดูนะครับว่าควรจะทำยังไงนะครับ หรือว่าจะใช้ยังไงนะครับ แต้มสกิลที่ผมอัพเนี่ยเป็นนั้นที่ผมรู้สึกว่าตัวผมเองนะครับสามารถเล่นได้ถนัด และก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์สำหรับผมใน KVM นะครับคุณอาจจะลองเอาไปเป็นไกด์นะครับและปรับตามแต้มที่มีได้ครับในคลิปนี้ที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นการใช้ preset เดียวเลยนะครับเราจะไม่ตั้ง auto แล้วนะครับและเราจะไม่สลับ preset ในการเล่นแล้วครับเพราะว่าแต้มของเราเนี่ยมันเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมครับผมก็เลยไม่อยากที่จะสลับ preset ไปมานะครับใช้เพียงแค่ preset เดียวสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นแบบสลับ preset เนี่ยก็ลองปรับใช้ดูนะครับในการอัพสกิลนะ สกิลที่ผมอัพเนี่ยก็จะมี AB นะครับ Kyrie นะครับแล้วก็ heal หมู่นะครับ ในส่วนแรกนะแล้วผมจะเอา heal ออกแล้วนะครับเพราะว่าสกิล heal เนี่ยพอขึ้นเป็น high class เนี่ยมันจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งสกิลนะครับก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สกิลนี้แล้วนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเป็นสกิลของ Priest นะ สกิลที่เป็นสกิล buff เนี่ยที่ผมไม่อัพเพราะว่า ถ้าคุณลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะครับคือสกิล buff นะครับคนส่วนใหญ่จะกดก่อนออกจากน้ำพุถูกไหมครับแล้วกว่าจะเดินไปสู้กันนะครับ buff เนี่ยมันจะหมดพอดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอัพแล้วใช้เนี่ยอันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังนิดนึงนะครับว่าให้กดนะครับตอนที่จังหวะทีมเรานะครับกำลังจะไปสู้กับอีกทีมหนึ่งนะครับให้ดูดีๆนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยขยันที่จะกดนะครับคุณก็อัพมันไปก็ได้นะครับแบ่งแต้มสกิลไปอัพมันก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมไม่อัพเนี่ยเพราะว่าสกิลที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสกิลที่ผมใช้ในช่วงที่เป็นในช่วงสกิลของ Priest เนี่ยก็จะมีครับ Sanctuary นะครับ ระฆังนะครับแล้วก็ passive ของระฆังนะครับ บวกกับสกิลขุดนะครับ แล้วก็จะมาอัพ Turn Undead ไว้ 5 นะครับเพื่อที่จะ เป็นทางผ่านไปสู่ แมกนัสนะครับ และในส่วนของ High Priest เนี่ยก็จะมี สกิลนะครับที่ทำให้เพิ่มการ heal แรงขึ้น 20% นะครับ แล้วก็ Decrease Agility นะครับ สกิล heal หมู่นะครับ Colosseo Heal นะครับ แล้วก็ Magnus 1นะครับ ก็สกิลใบ้นะครับ10นะครับ ส่วนสกิลการตายของ Priest เนี่ยคุณจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับ ผมอัพไว้1นะครับ แล้วก็เอาไปลองใน KVM ดูแล้วนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังในตอนหลังก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของสกิลกำหนดเองเนี่ยผมจะตั้งกรุ๊ปสกิลไว้นะครับว่าให้เป็น Colossal Heal นะครับ แล้วก็ Light Blessing นะครับ กับ Decrease Agility นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ในกลุ่มที่2นะครับก็เป็น Rule Watch นะครับกับ Blessing นะครับสกิล buff สกิลเดียวนะครับที่ผมจะใช้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะมีสกิล buff นะครับให้เพื่อนในปาร์ตี้ด้วยเนี่ยผมแนะนำนะครับเป็นกอเรียนะครับ ผมจะลำดับสกิลที่ใช้บ่อยนะครับไว้หน้าแรกนะครับ และสกิลที่ใช้ตามสถานการณ์เนี่ยจะอยู่หน้าที่2นะครับ ส่วนสกิล Sanctuary นะครับ กับสกิลใบ้เนี่ยคุณจะสลับตำแหน่งก็ได้นะครับ หรือว่าจัดวางเรียงสกิลเนี่ยตามที่ตัวคุณเองถนัดเลยนะครับ ตรงนี้มันไม่ตายตัวนะครับ และการใช้สกิลในสถานการณ์ต่างๆ ที่อยู่ในคลาส Priest อโคนะครับ ผมได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ ว่าการใช้ไคดี้นะครับควรสกิลยังไงนะครับ ใช้แบบไหน Sanctuary ควรมีข้อระวังอะไรบ้างนะครับ แล้วการใช้สกิลชุบนะครับ ดูได้ในคลิปแบ่งปันเทคนิคการ KVM ขั้น Advanced เล่นแบบไม่กดออโต้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เรามาดูกันที่สกิลแรกก่อนนะครับสกิล Decrease Agility นะครับ สามารถใช้ใส่ตัวที่คอยวิ่งไล่เรานะครับ อย่าง Knight คือ Knight เนี่ยเขาขี่นกอยู่ใช่ไหมครับ พอโดนสกิลนี้เข้าไปเนี่ยเขาจะไล่เราไม่ทันแน่นอนครับ เพราะว่าที่เลเวล5เนี่ยก็คือลด move speed ลง 50%นะครับทำให้เขาวิ่งอืดลงแบบไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ สามารถทำให้เราเนี่ยมีเวลาไปไล่ซับเพื่อนได้นะครับ เวลาตั้งเซตสกิลคุณจะแยกมันไว้สกิลเดียวก็ได้นะครับ ที่ผมรวมกับสกิล heal เพราะว่าเวลาผมกดเนี่ยผมก็กดไปรัวๆเลยนะครับ ก็คือเราจะ heal เพื่อนไปด้วยเลยจังหวะนี้นะครับ เพราะว่า heal หมู่กับโคโลซิโอเนี่ยมัน heal อยู่ในระยะไกลอยู่แล้วนะครับ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสกิล Decrease Agility เนี่ยมันจะเป็นสกิลที่ใส่ให้กับเป้าหมายเป้าหมายเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะกดใช้สกิลเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะครับว่าไอ้เป้าหมายที่คุณเล็งอยู่เนี่ยมันเป็นตัวไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล็งตัวที่ มันกำลังไล่คุณอยู่เนี่ย มันก็จะวิ่งไปใส่สกิลอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่คุณเล็งไว้ก่อนหน้านะครับ ที่เป็นเป้าก่อนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกดเป้านะครับที่เราจะใช้นะครับ ก็คือกดไปที่ตัวนะครับ หรือว่าด้านบนเนี่ยมันก็กดได้นะครับ กดไปที่ตัวที่กำลังวิ่งไล่เราอยู่นะครับ เพื่อที่จะใส่สกิลนี้นะครับ สกิลเนี้ยเป็นสกิลที่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ในการหนีได้นะครับ แทบจะเกือบดีที่สุดเลยนะครับ ในสกิลของ Priest นะครับ ช่วยให้เรารอดตายได้นะครับ สกิลเล็กที่เป็นสกิลใบ้นะครับ จะทำการใบ้ศัตรูวงกลมในระยะ 4 เมตรนะครับ สามารถใช้ได้ 3 สถานการณ์นะครับ ก็คือ 1 นะครับ ใช้ตอนเปิดเกมนะครับ เวลาที่เราวิ่งเข้าไปหาเขานะครับ หรือว่า เขามาหาเรานะครับ เพื่อใช้ในการตัดเกมนะครับ ตอนที่เราจะเปิดฉากสู้กันกับศัตรูนะครับ ให้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ 2. ใช้ตัดสกิล Wizard ครับตอนที่เขากำลังยืนไล่สกิลอยู่สกิล Wizard เนี่ยเป็นสกิลวงกว้างใช่ไหมครับเวลาไล่มาเนี่ย เพื่อนเราจะโดนแช่แข็งหรือมืดนะครับตาบอดนะครับถ้าเห็นจังหวะที่ไม่มีคนไล่เรานะครับหรือมีโอกาสที่จะตัดสกิลเขาได้เนี่ย ก็ใส่สกิลไปเลยครับ เขาจะยืนนิ่งไป 3.5 วินะครับแบบทำอะไรไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเล่นอยู่ก็ไม่ได้มองนะครับว่าตัวเองเนี่ยโดนใบ้นะครับก็คือนึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังไล่สกิลอยู่นะครับแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับใบ้เข้าไปกลางวงนะครับที่เขามั่นใจว่าเขายืนอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับแล้วไม่ได้สังเกตเรา 3 ใช้ในการหนีนะครับเวลาที่โดนสกิลอาศัยเยอะๆนะครับหรือว่าถ้าให้ดีเนี่ยพยายามใช้ก่อนที่เขาจะวิ่งเข้ามาประชิดตัวเราครับ แล้วให้เราวิ่งหนีนะครับตรงนี้จะสำคัญตรงที่พยายามใช้สกิลนะครับ ใช้เล็กนะครับที่เป็นสกิลใบ้นะครับกับสกิล Decrease Agility นะครับสลับกันในการหนีให้คล่องนะครับจะช่วยให้เรามีโอกาสรอดได้มากขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยถามมาว่าจังหวะที่โดน Knight นะครับหรือว่าแอดพ่อค้าเนี่ยมาตามไล่อยู่ตลอดเวลานะครับสกิล Decrease Agility เนี่ยก็เป็นสกิลที่สำคัญเหมือนกันนะครับที่ทำให้เราหนีออกมาได้นะครับ Magnus นะครับการใช้สกิล Magnus จะไปสัมพันธ์กับอาวุธเงา เลเวล6นะครับจะมีเอฟเฟกต์ในการตึงขาเป้าหมาย1วินะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับคือ 1 เราจะใช้ในการกดดันพื้นที่ในการเดินของฝ่ายตรงข้ามนะครับด้วยการวางสกิลลงไปนะครับเช่นตอนที่เขาบุกมานะครับ แล้วเราตั้งรับอยู่ที่น้ำพุเนี่ยเราก็วางสกิลไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับให้เขาลังเลในการบุกเข้ามานะครับ มันมีโอกาสที่เขาจะบุกเข้ามาอีกทางหนึ่งนะครับที่ไม่มีสกิลมากกว่านะครับจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยตั้งรับได้แค่1ด้านนะครับไม่ต้องโดนตั้งรับ2ด้านนะครับเข้ามุมนะเพราะว่านอกจากไหนเนี่ยก็มีไม่กี่คนหรอกครับที่จะอยู่ดีๆนะครับเดินลุยสกิลคนอื่นเข้ามานะครับเป็นการข่มฝันได้ในบางเกมบางสถานการณ์นะครับก็ลองปรับใช้กันดูนะ ในกรณีเดียวกับการบุกนะครับเราจะจำกัดพื้นที่ในการหนีของเขาได้เหมือนกันนะครับก็คือวางสกิลไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อจำกัดการหนีของเขานะครับให้วิ่งออกมาแค่ทางเดียวนะครับและเพื่อนเราในทีมนะครับก็จะได้สาดสกิลใส่ไปทางเดียวเลยนะครับให้เขาอยู่อัดกันเป็นหมู่นะครับอันนี้คือการโซนอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้อยู่ในมุมนะ 2 ก็คือการใช้โซนพื้นที่เหมือนกับสกิลของ Wizard นะครับที่เขาใช้ Storm Gust ใช่ไหมเราสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับก็คือวางสกิลลงไปเลยนะครับเพื่อให้เขานะครับไม่เดินเข้ามานะครับส่วนสกิล Safety Wall นะครับที่ผมยังไม่ได้ใช้เนี่ยเพราะว่าช่องสกิลผมไม่พอนะครับและเวลาที่ผมเล่นเนี่ยคือผมวิ่งอยู่ตลอดนะครับไม่ได้ยืนไล่สกิลอยู่กับที่นานสักเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดว่ายังไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอัพนะครับสำหรับผมนะครับแล้วก็สกิลการตายของ High Priest นะครับผมลองเอาไปใช้ใน KVM แล้วนะคือมันใช้จังหวะยากนะครับหาจังหวะในการใช้ยากนะครับเวลาเราใช้ไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามันติดนะครับพอฟื้นขึ้นมาด้วยเลือดที่มันให้มาเนี่ยครับเราก็โดนสกิลซ้ำนะครับตายอยู่ดีนะครับบางทีเนี่ยติด stun นะครับแล้วก็ กดสกิลไม่ได้อีกนะครับและอีกอย่างนะครับคือเหมือนมันจะลดเปอร์เซ็นต์ของ HP นะครับตอนที่เราฟื้นขึ้นมาด้วยนะใน KVM ครับ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมถ้ายังไงเนี่ยรบกวนนะครับฝาก Subscribe นะครับผมติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ